นี่ไง Daddy, what did you do in the glass war?
อ๋อมันพวกนี้คือการตลาดให้คนมาเป็นทหาร
เหรอ
ใช่พวกนี้เป็นพวก
เออเออเออ
ให้คนสนใจอยากเป็นทหาร
พิพิธภัณฑ์ทหาร
เนี่ยมันคือไฟข้างหลัง
ชุดทหารเท่เลย เอลิยาส ถ่ายไวๆหน่อยนะ เพราะว่า โอ้โห เหรียญตราเยอะจังเลย เหรียญตรา เหรียญตรา ดูเวลาเขาทำสงคราม ดูความพร้อมของทหาร โอ้โห บุกกันไปถึงประภาคารเลย มีป้อมด้วย โอ้ ห้องบัญชาการ เสียงเหมือนจริงมาก เขาต้องอยู่บนเรือแน่เลย 1914 ถึง 1918 โอ้ เหรียญตา ได้เหรียญ คนสมัยก่อนเขายากลำบากกว่าเราเนาะ ดูกลับมาบ้านก็มีของฝากให้ลูก ต้องรีบมาแบตจะหมด ดูห้องพักเขา เขายากลำบากกว่าเรานะคนสมัยก่อน ก่อนที่จะมาปูทางให้เราได้ทุกวันนี้นะ เดี๋ยวไว้แต่ความทรงจำดีๆเนาะชีวิตคนเรา มีแต่ความดีที่คงทน ดูที่หลับที่นอนเขาก็ลำบากไหมล่ะ อยู่ในเรือออกรบเนาะ เสียงสมจริงมาก แต่ละห้องแบบ สมจริง นั่งอยู่ในเรือและบัญชาการ ชื่ออะไรนะ
เนี่ย เป็น อาเดรียนซาเฟอร์
ไปดูภาพนั้นเลยจะร้องไห้เลย
อะไร
กลับมาจากรบก็คนเราเอาอะไรไปไม่ได้นะ
อืม
เงินก็ต้องมีคนครอบครองบ้านก็ต้องมีคนครอบครองต่อ
อืม
นี่ทางนี้เหมือนจริงเลยอยากจะร้องไห้เลย นี่ลูก
อืม
ได้ของมาให้ลูก
โอ้พ่อมือไปไหนมือ
มือล้วงกระเป๋าไหมขาดไหม
อืม
ไม่
Let us go for it.
เนี่ยห้องนอนเขาก็แคบๆทำไมตัวเขานิดเดียวเองลูกดูเสื้อผ้า
นะ
หรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่เขาตัดไม่ได้ว่า ห่วงไซส์ห่วงอะไรอ่ะ
ก็แต่มันมีพวกตัวเล็กไง
อ๋อนคนผอมอ่ะเนาะ
มันมีพวกคนตัวเล็ก
นี่ดูเขานั่งอยู่ในไอ้บังเกอร์ ขอบคุณนะคะเหล่าทหารกล้าทั้งหลาย ขอบคุณที่ได้รับรู้ ทุกท่านลำบากกันนะเนาะ เหรียญตั้งเหรียญ เชิดชูความดี ความดีความงามของเราท่านทหารหาญทั้งหลาย
โอ้โห
อืม
ลอง
มีสมุดพกเขาด้วยนะ
ใช่ครับมีเต็ม
อืม
อันนี้มันมีมันเคยถ่ายทำหนังนะดันเคิร์ก
เออ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็นหนังเนี่ยครับชื่อดันเคิร์กมันเป็น
เรื่อง
เขาเรียกอะไรที่มันเป็นแบบ คาบที่ไว้จะแบบ ทะเลอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สี่
น่านน่านน้ำเหรอ
น่านน้ำอ๋อ ต้องอยู่ในน่านน้ำเข้าเขตไม่ได้
อืม
นี่ไงลูก เวลาวอจริงๆอ่ะ สงคราม
เออเนี่ยที่บอกเนี่ยฉากนี้
อยู่ในน่านน้ำ แล้วตีขึ้นฝั่ง
เนี่ยเป็นนู้น
อืม
มันสวยดี
เรามองดูว่าสวยนะตอนนั้นไม่สวยด้วยนะ
เออ ไม่สวยด้วย
<laughs> เออ
หนีตายกัน
เออ รอดก็คือรอดไม่รอดก็ โอเคขอบคุณเหล่าทหารกล้าทุกท่านนะคะ มันผ่านไปแล้ว เหลือแต่ความทรงจำดีๆนะคะ ออกทาง ตกบันไดเด้อ หน้าตาหล่อๆ หน้าตาดีๆสมกับเป็นหุ่นทหารนะ เหลือไว้แต่ความดี ความดีงามประดับไว้ ในโลกา ของใช้สมัยโน้นน่ะเนาะ อยู่ข้างล่างแล้ว ค่อยๆดูก็ได้ป้ามาตรงนี้ละ เหลือไว้แต่ความดี ชาติไหนเชื้อชาติไหนพร้อมใจกันรบก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วเนาะ อยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคี อ๋อ นี่แม่ทัพปะ รถถังสารพัดแบบเลย ทหารแต่ละชุด แต่ละยศ เหนื่อยก็นอนตามสมัยก่อนยังมีกล้องก็ดีเนาะ ยังได้เก็บภาพประวัติศาสตร์ไว้ ภาพประวัติศาสตร์ ดูรถถังสิ สารพัดแบบเลย มีม้า มีชุด ห้องนอน ผู้ใหญ่ นายกองอะวะ <laughs> ถ้าบ้านเราเรียกนายกองว่ะ เหลือไว้แต่ความดีนะคะ ขอบคุณที่ให้ดูนะคะ ปืนใหญ่ด้วย โอ้มีรถถังขายด้วย มีปืน มีหมวก มี ไอ้นี่ของเด็กเล่นด้วย มีกอง มีชุดทหาร สวย ทุกเหล่าทุกกองเลย มีชุด
ใช่ครับ museum เป็นเกี่ยวกับ
museum เกี่ยวกับอะไร
สงครามโลก
อ๋อ
ทหารที่อยู่ในสงครามโลก
ถือว่ามีทาง นี่ทางเข้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้มันเขียน exit
เปิดหรือเปล่า
นั่นสิ open อยู่
Open Open
open ร้านค้าหรือเปล่า
เนี่ย entrance ไหนก็มาแล้วนี่มีอียิปต์ด้วยทำไม
Admission 5
เขามีมือสะสี่อันนะฮะเอ้ย
นี่ welcome เสียตังค์นะ
อ๋อเออเสียตังค์ที่นี่เป็นนักเรียนที่นี่เสียสี่
เออป้าเอื้อเท่าไหร่5
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมสฟิงค์มีทำไมสฟิงค์มีสี่มือเบ้ย
ถ้า family 12 ฮะ
สฟิงค์มีสี่มือ
จริงเหรอ
เนี่ย
ไหน
เนี่ยรูปปั้นเนี่ยมีสี่มือ
เออ ใช่
ใช่ไหม
แล้วนมก็โดนจับจนสึกหมด
<laughs>
แสงละ
โอ้
สวัสดีพระอาทิตย์ ยังเปียกอยู่เนี่ย
เออเขาที่มาต้อนรับอื
ยินดีต้อนรับ
ม
ดูฟ้าตรงนั้นสวยมากสองสีลูก two tone three tone
ใช่ ทางนู้นเหรอ
เออ เราต้องเข้าพิพิธภัณฑ์ตรงไหน
โอ้โหเออเป็นทั้งขาวทั้งดำทั้ง
เออ เราต้องไปตรง warehouse ป่ะ
<laughs> มั่วไปหมดเขารู้หมดเลยว่าอากาศอังกฤษเป็นยังไง <laughs> อย่างกับมรสุมคาดเดาไม่ได้ โอ้สวย
เด้อ สวยเด้อเราใส่เข้าไปหน่อย เห็นไหม สวยตรงนี้ฟ้าเปิดเหรอลูก
ใช่ครับ หันกล้องฝั่งนี้จะสวย
หันเอียงมาทางนี้
เปิดมาเอ้ยมาเที่ยวโชคดีฝน
โชคดีเมื่อกี้เปียกเลยเนี่ยเห็นไหมเปียกเลยเนี่ย เดินมาไม่ถึง2 นาทีฝนหยุดเอามาอีกแล้วฝนอ่ะ
มาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วโอ้ยภาพสวยมาก
หนีพ้นฝน
เนี่ย
ครับ ถ่ายแล้วสวย
สวยมาก เอาให้ป้าสักลูก
มาครับ
ต่อเลย
โอเคโอ้สวยมาก
สวยมากแล้วตกน้ำจ๋อมแจมเลยไง
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงเอ้ยอ๋อลงไม่ได้เหรอ
ห่วยอย่าว่าเด้อ
เอาลงไม่ได้นี่นะโอเค
ลงไปไหนโอ้นนมีสะพานไม่ลงแล้ว
โอเคหนึ่งสองสาม โอ้สวยจริงๆยาย่า
ปิดได้ อย่า
ยาย่าตูเล่ <laughs>
วันนี้เที่ยว เข้าไปในโบสถ์แล้วก็เข้า museum ไอ้นั่นโบสถ์นี้ แล้วก็ไป ไอ้นั่นทหารผ่านศึก จบด้วยร้านอาหารเกาหลี เพราะเสียเวลาจากรถครึ่งวัน ต้องเปลี่ยนที่เช่ารถ ก็เลยเสียเวลาครึ่งวันเลย สวย ฝนตกเพิ่งหยุด ดีมันอยู่ใกล้ที่จอดรถ ฟ้าโปร่งเลย เมื่อกี้วิ่งหนีฝนแทบตาย เอ้ยมีร้านขายไอติมด้วย ในซอกสวยดิ เราไปมีเซียมมาแล้วไง มีนกน้อยหนึ่งตัว มีนกน้อยหนึ่งตัวโอ้ยเปลือกหอยแครงเมืองนี้แปลว่ามีหอยแครงด้วยสิ ปิดท้ายด้วยอาหารเกาหลี